สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บไซต์ Bitcoin Thailand นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ2เว็บไซต์ที่ใช้ co กันนะครับ คือ EOBot คู่กันกับของ Freedogcoin ถามว่ามัน co กันยังไง วิธีการอย่างนี้ครับ เนี่ย เราจะเอาเงินจากของ Freedogcoin นะครับ ที่เราเคลมทุกวันเนี่ยวันละขั้นต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า5 Dogecoin นะครับต่อวัน เอามาลงกับที่ EOBot นะครับ เราก็จะโอนจาก Freedogcoin มาลงที่นี่เพื่อที่จะซื้อกำลังขุดนั่นเองแลกกำลังขุด ปกติเนี่ย EOBot ที่เราจะได้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆเนี่ยคือทุก 24 ชั่วโมงที่เราล็อกอินมาเนี่ยเราจะได้1 Dogecoin แล้วก็ที่เรามาเคลมตรงนี้เนี่ยเมนูนี้เนี่ยก็จะได้อีก 1.4 Dogecoin รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเฉพาะ EOBot นะครับจะได้วันละ 2.4 Dogecoin นะครับประมาณนั้นเราก็มาแลกกำลังขุดได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมแนะนำวิธีการเอาจาก Freedogcoin ตัวนี้นะครับที่เราทำได้วันละประมาณวันละ5 Dogecoin ครับ เนี่ยคือขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าเราดวงดีเนี่ยใครเสี่ยงดวงได้ดวงดีหน่อยก็จะได้เยอะตามนี้เลยนะครับนี่ ก็เมื่อได้นะครับก็เอามาลงที่นี่เพื่อที่จะซื้อกำลังขุด ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยนะครับวันละ5 Dogecoin นั่นหมายความว่า ฝั่งนี้แค่ 2.4 อีกฝั่งนี้อีก 5 รวมกันเป็นประมาณ 7 เนาะจะทำให้กำลังขุดของ EOBot เนี่ยเพิ่มเร็วขึ้นถึงประมาณ จากแต่ก่อนเนี่ยสมมติว่าได้ 1 ถ้าใช้คู่กันนะครับกับ Freedogcoin เนี่ยจะได้ 3 นั่นคือ มันจะเพิ่มขึ้นมา 3 เท่าตัวนะครับ วิธีการทำยังไงใช่ไหมครับ วิธีการให้เรามาตรงนี้ครับ deposit มาตรง deposit นะครับ จะเห็น ว่า ของ Dogecoin เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ กระเป๋า Dogecoin อยู่ตรงนี้นี่เราเอากระเป๋า Dogecoin เนี่ยครับมาใช้ในการสมัครของ Freedogcoin ก็ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่มาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋า Dogecoin ได้อยู่แล้วนะครับนี่กระเป๋า Dogecoin ของ EOBot นะครับนี่ก็ copy ตรงนี้ มาใช้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อครบ 100 นะครับ 100 Dogecoin เราสามารถที่จะถอนมาที่ EOBot ได้นะครับ ถามว่าเราจะทำยังไงให้ได้กระเป๋า Dogecoin ตรงนี้นะครับของ EOBot เพราะว่าเวลาสมัครมาใหม่ของ EOBot เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับ คำที่มันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นคำนี้ครับนี่ generate ให้เราคลิก generate คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วจากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ มันจะมีข้อมูลส่วนตัวให้เรากรอกเสร็จปุ๊บกด save พอกด save ปั๊บอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็ยังขึ้น generate นะครับ แต่เราพอเราคลิกคำว่า generate ปุ๊บนะครับ ที่อยู่กระเป๋า ต่างๆ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยโผล่ขึ้นมาเลยอัตโนมัตินะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรเสร็จ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสงสัยก็สอบถามผมเข้ามาได้ทางไลน์หรือว่าทาง Facebook ไม่ใช่ทางไลน์หรือทางอีเมลนะครับ ที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Bitcoin Thailand นะครับนี่ตรงติดต่อเราเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้นะครับ หรือถ้าใครสงสัยอยากหาข้อมูลสอบถาม จากทางนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมาดูข้อมูลได้เองจาก เว็บ สายฟรีตรงนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราเอา Copy กระเป๋ามาใส่ที่นี่แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกทุกวันทุกวันมาดูกันนะครับ การคลิก เพื่อที่จะเคลมนะครับ มาดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ คลิกโรเข้าไป เดี๋ยวนะครับ ผมต้อง refresh หน้าก่อน ขออภัยเมื่อกี้ ติ๊กถูกเข้าไปครับ captcha เนาะ โร ปั๊บเนี่ยครับ ผมได้ตัวเลขที่อยู่ระหว่างนี้ ในระหว่างนี้ครับ ผมเลยได้แค่ 4.3 ไป 0.43 Dogecoin แต่ถ้าสุ่มแล้วตัวเลขตัวนี้ครับ มันอยู่ระหว่างเนี้ยก็ได้ถึง 43 Dogecoin นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ เนาะ ทีนี้เมื่อเราได้จำนวนครบ 100 Dogecoin เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะทำการถอน ก็คลิก withdraw นะครับ การถอนเนี่ย ถ้าถอนในวันอาทิตย์เนี่ย มันจะ นี่นะครับ มันจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่1 Dogecoin นะครับ แต่ถ้าถอนแบบ instant รู้สึกว่าจะเสียเท่ากันนะครับ1 Dogecoin ฉะนั้น ก็มาถอนแบบ instant เนาะ มันบอกว่าไม่เกิน 6 ชั่วโมงครับนี่ประมาณ 6 ชั่วโมงประมาณนั้น แล้วก็กด withdraw เลยนะครับ เราจะถอนทั้งหมดไปที่กระเป๋านี้ ซึ่งเป็นกระเป๋าของ EOBOT ของผมนะครับ ก็คลิกถอนปุ๊บเนี่ยครับ นี่เขาบอกว่า ประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ 6 ชั่วโมงละนี่ ถ้าดูตรงนี้นะครับจะเห็นเลยเขาแจ้งมาว่าประมาณ 48 ชั่วโมง อันนี้ก็รอลุ้นเอาครับว่ามันจะเข้าช่วงไหนเนาะ ถ้าเข้ามายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูนะครับ เมื่อมันเข้ามานะครับ มันจะโผล่มาตรงนี้เลยครับนี่ ตรงนี้เลย100 กว่า Dogecoin โผล่มาปุ๊บเราก็ไปแลกกำลังขุด วิธีการแลกกำลังขุดใช่ไหมครับ ก็ให้มาตรง exchange นะครับ มาที่ exchange แล้วก็เลือกเหรียญที่เรามีอยู่ ผมมีเหรียญ Dogecoin เนาะเมื่อกี้ก็คลิก Dogecoin นี่ Dogecoin ผมมีอยู่เท่านี้ มันก็จะสามารถซื้อกำลังขุดได้เท่านี้ครับ ได้น้อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันแค่ 0.05 Dogecoin นะครับ มันเลยแลกได้น้อยมาก แต่ถ้าเรามีเป็นร้อยเนี่ย ถ้า Dogecoin เรามีเป็นร้อยเราก็จะแลกได้เยอะขึ้นนะครับ แลกกำลังขุดได้เยอะขึ้น ผมเองก็พยายามแลกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผมก็ได้มาถึง 10 กิกะเฮิรตซ์แล้ว หรือถ้าตอนนี้เนี่ยผมมีของ Ethereum ด้วยนะครับ ผมก็จะแลกของ Ethereum ก็คลิกตรงนี้นะครับ มาตรง ETH เนี่ยตัวนี้คือ ETH นะครับ เน็ตผมช้านิดนึง พอได้มานะครับนี่จะเห็นว่า ETH ที่ผมมีเนี่ยแลกได้อยู่ที่ 0.0018 นะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยครับ Buy Cloud อันนี้คือรูปแบบของ EOBot นะครับ ถามว่า EOBot สามารถทำอะไรได้อีก สามารถขุดกำลังขุดได้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับกำลังขุดของผมวิ่งขึ้นอัตโนมัติเลย วิธีการถามว่าทำยังไงใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยเราสามารถที่จะขุด เลือกตรงนี้ได้นะครับ คือถ้าขุดแค่อันเดียวเราก็เลือกเหรียญไหนก็ได้ที่เราอยากขุดแค่อันเดียว เลือกไปเลย เมื่อกี้ผมเลือกของ Dogecoin ใช่ไหมครับ มันก็ขุด Dogecoin ไป แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้ครับนี่ Diversity Diffy Diversify อ่านไปนะครับ เราก็เลือกได้หลายเหรียญนะครับ เราจะเลือกกี่เหรียญก็ได้ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเลือก Dogecoin กับของกำลังขุด อันนี้คือตัวกำลังขุดนะครับ ก็เลือกตัวนี้กับตัวนี้2อัน หรือจะเลือกเป็น ETH ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น ETH กับกำลังขุดแล้วกันนะครับ แล้วก็กด save เข้าไป กด save แล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็มาที่ Account ของเรา ก็รอมันนะครับ มันจะ เปลี่ยนไปขุดให้นะครับ หมายถึงว่า สักพักมันจะขุด ETH สักพักมันจะมาขุดกำลังขุดนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ พอดีมันยังไม่รีเฟรชหน้าตรงนี้ให้ผม มาตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์ ติ๊กอันนี้ ติ๊กอันนี้ กด save อีกครั้งหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบการตั้งค่า ของ EOBot นะครับอ๋อ อันนี้ นี่นะครับ you should view random จะได้มันจะ ให้ที่อีกที่ 10 นาทีนะครับ หลังจากการตั้งค่าตรงนี้ครับ มันถึงจะเริ่มให้เราได้นะครับ อันนี้ก็รอมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรอ ของ Dogecoin ที่ผมส่งมาเมื่อกี้นะครับ มันบอกถึง อาจจะนานถึง 48 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ นานหน่อยนะ ทีนี้นอกจาก Freedogcoin แล้วมีตัวไหนที่สามารถทำแบบนี้ได้ใช่ไหมครับคำตอบก็คือตัวนี้ครับ เว็บไซต์ Free Bitcoin เป็นเว็บไซต์น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับเนี่ยเจ้าเดียวกันบริษัทเดียวกัน เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ถ้าใครได้ไปดูรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้วิธีการก็เหมือนกันนะครับ มาติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสุ่ม อันนี้ก็สามารถใช้เป็น กระเป๋าที่เราสามารถที่จะโอนไปที่ EOBot ได้เช่นกันนะครับ โอนมาที่นี่ได้เช่นกัน ถอนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 30,000 ซาโตชินะครับ ตอนนี้ของผมก็ใกล้แล้ว ผมก็มาสุ่มแบบนี้ครับทุกชั่วโมงก็คือเปิดทิ้งไว้ ดีกว่าเรานั่งทำงานเฉยๆใช่ไหมครับนั่งอยู่หน้าคอมอยู่แล้วทำงานอยู่หน้าคอมอยู่แล้วก็เลย เปิดทิ้งไว้ก็มาคลิกทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงประมาณวันละ10ครั้ง10กว่าครั้งแบบนี้ครับก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมเคยดวงดีได้ถึงเป็นหมื่นซาโตชินะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับตรงนี้ ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เว็บไซต์ของ Free Bitcoin แล้วก็ Freedogcoin ซึ่งเราสามารถที่จะใส่กระเป๋าเนี่ย ตรงกระเป๋าของมันนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนกระเป๋าให้เป็นกระเป๋าของ EOBOT ที่เป็น ตรงนี้ครับ Deposit เนี่ยเมนู Deposit ก็คือเมนูเติมเงินเนาะเราเอากระเป๋าพวกเนี้ย นะครับไปใส่ที่นี่ได้นะครับ เพื่อที่จะโอน Bitcoin เข้ามาหรือโอน Dogecoin เข้ามา แล้วก็แลกกำลังขุดนั่นเองนะครับ เทคนิคดีๆเหล่านี้เดี๋ยวผมจะเสริมเอามาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ผมจะพยายามหาเทคนิคดีๆในการเล่น Bitcoin มาฝากทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ายังไงสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามา หรือว่าจะมาศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ Bitcoin Thailand ของเราได้โดยตรง ซึ่งเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ